สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ เจ็ด เทคนิคขับรถยังไงให้ประหยัดน้ำมัน ขับรถยังไงให้ประหยัดน้ำมัน หนึ่ง ควบคุมความเร็วให้เหมาะสมและสม่ำเสมอ ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่รถยนต์ยิ่งกินน้ำมันมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นหลักพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ โดยปกติแล้วรถยนต์ส่วนใหญ่จะประหยัดที่สุดเมื่อวิ่งด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากวิ่งเกินโซนความเร็วนี้จะผลาญเชื้อเพลิงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สอง ออกตัวเบาๆ เร่งเครื่องเฉพาะที่จำเป็น ห้ามออกตัวแบบกระชาก หรือพุ่งด้วยความเร็วแบบรถแข่งเด็ดขาด เพราะนอกจากจะสิ้นเปลืองน้ำมันแบบใช่เหตุแล้ว ยังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆสึกหรอไวขึ้นอีกด้วยนะครับ สาม เบรกให้น้อยๆ ใช้การชะลอแทน การประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าเพื่อชะลอความเร็วเมื่อรถถึงทางแยก เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี และช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นรถติดอยู่ด้านหน้า ลองกะระยะแล้วปล่อยคันเร่งให้ไหลไปเรื่อยๆด้วยแรงเฉื่อย เพราะเมื่อเราเบรกลมจากท่อไอดีจะถูกดูดมาที่หม้อลม เพื่อลดการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่งจะมีอัตราลดลงมากกว่าการที่จะชะลอความเร็วนะครับ สี่ ใส่เกียร์ว่างเมื่อรถติดนานๆ หากเจอปัญหาการจราจรหนาแน่น ทำให้รถติดนานๆไม่สามารถขยับไปไหนได้ แนะนำให้เข้าเกียร์ N หรือเกียร์ว่างนั่นเองนะครับ แทนที่จะเข้าเกียร์เดินหน้า D ทิ้งไว้ เนื่องจากวิธีนี้ได้มีการทดสอบมาแล้วว่าช่วย save น้ำมันไปได้พอสมควร แถมไม่ต้องเมื่อยขาเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลาอีกด้วย ห้า ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งทุกครั้ง เทคนิคดังกล่าวเรียกว่า walking speed คือการเข้าเกียร์ D หรือเกียร์เดินหน้า แล้วปล่อยให้รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่ง ใช้ได้ดีมากๆเวลาเกิดปัญหารถติด เพียงแค่เข้าเกียร์ D ไว้ แล้วประคองเบรกก็เพียงพอ หก หลีกเลี่ยงเส้นทางที่การจราจรติดขัด รถติดไม่ใช่แค่เปลืองน้ำมันฟรีๆเพียงอย่างเดียว ยังทำให้เราเสียเวลาและเสียสุขภาพจิตตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นควรตรวจสอบเส้นทางให้ดีก่อนออกจากบ้าน ปัจจุบันง่ายขึ้นมากแค่เพียงเปิดสมาร์ทโฟนก็สามารถเช็คได้แล้วว่าทางติดหรือสะดวกที่สุด เจ็ด อย่าบรรทุกของหนักจนเกินไป ยิ่งรถกว้าง ยิ่งเก็บสัมภาระไปเที่ยวได้เยอะ การบรรทุกน้ำหนักส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นไปด้วยนะครับ แน่นอนว่าเปลืองน้ำมันกว่าเดิม ทางที่ดีของอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลดออกไปจากรถบ้างนะครับ รถจะได้ไม่ทำงานหนัก และเป็นการประหยัดน้ำมันไปในตัวด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บกระปุก ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ